มาทำความรู้จักรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Honda กับ Honda e:NP1 และ Honda e:NS วัน ทั้งสองรุ่นเกิดจากการร่วมทุนกันของสองบริษัทในประเทศจีนกับ Honda โดยทั้งคู่ผลิตขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ทว่าจะแยกการจำหน่ายเป็นสองชื่อตามแต่บริษัทร่วมทุน โดยตงฟง Honda จะใช้ชื่อ Honda e:NS วัน ในการจำหน่าย ในขณะที่กวงฉี Honda จะจำหน่ายด้วยชื่อ Honda e:NP1 โดยพื้นฐานของ e:NS วัน และ e:NP1 นับเป็นรุ่นย่อยของ Honda เอช อาร์ วี รุ่นปัจจุบัน เจเนอเรชันที่ สาม ตัวรถอยู่ในคลาส Crossover suv ขนาด Subcompact จุดแตกต่างก็คือทั้งคู่ผลิตขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่ Honda e:N Architecture F ซึ่งออกแบบมาเพื่อผลิตรถแบตเตอรี่ตระกูล e:N Series โดยเฉพาะเบื้องต้น Honda และบริษัทร่วมทุนวางแผนที่จะเปิดรถยนต์ไฟฟ้าบนแพลตฟอร์มนี้รวม สิบ รุ่นในจีนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด งานออกแบบภายนอก e:NS วัน และ e:NP1 รูปแบบมาจาก Honda suv E Prototype โดยยังมีกลิ่นอายของ เอช อาร์ วี อยู่โดยรอบ ทว่าการออกแบบห้องโดยสารนั้นมีการออกแบบและจัดวางอุปกรณ์ใหม่ให้แตกต่างจากเดิมแผงแดชบอร์ดยังคงอุปกรณ์มาตรฐานมีมาตรวัด Full Digital จอแสดงผลระบบ Infotainment ขนาดแท็บเล็ตโดยจัดวางแบบลอยตัว ควบรวมกับฟังก์ชันระบบปรับอากาศ ถาดชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี-C ส่วนการตกแต่งใช้คู่สีแบบ Two-Tone เสริมด้วยชุดไฟ Ambient Light รอบๆห้องโดยสาร สำหรับขุมพลัง Honda e:NP1 และ e:NS วัน เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างบนพื้นฐาน Honda เอช อาร์ วี โฉมเดียวกับที่ขายในประเทศไทย มีให้เลือก สอง สเปค ดังนี้ Standard Range มอเตอร์ไฟฟ้า เอ ซี Synchronous Electric Motor ขนาดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ ternary ลิเธียมไอออน ขนาด ห้าสิบสามจุดหก กิโลวัตต์ฮาว รองรับการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี เจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ฮาว และ ดี ซี Fast Charging จาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบ นาที ตัวเลขเคลมจากโรงงานวิ่งได้ระยะทางสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ความเร็วสูงสุด Top Speed หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Long Range มอเตอร์ไฟฟ้า เอ ซี Synchronous Electric Motor พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ ternary ลิเธียมไอออน ขนาด หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ฮาว รองรับการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี เจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ฮาว ดี ซี Fast Charging จาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบ นาที ตัวเลขเคลมจากโรงงานวิ่งได้ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ความเร็วสูงสุด top speed หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มิติตัวถัง ความยาว สี่พันสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ เอช อาร์ วี เวอร์ชันรุ่นปัจจุบัน พบว่า e:NP1 และ e:NS1 มีขนาดเท่าๆกัน แตกต่างกันเพียงชิ้นส่วนกันชนหน้าหลัง ที่ทำให้ยาวขึ้น สี่สิบสี่ มิลลิเมตร และเตี้ยลง สี่สิบห้า มิลลิเมตร สำหรับประเทศไทย Honda เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Honda e:NP1 และ e:NS1 อย่างเป็นทางการในประเทศไทยภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ โดยคาดว่าเมื่อจำหน่ายในประเทศไทยราคาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และเมื่อรวมส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท น่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งล้านสองแสน บาท ถึง หนึ่งล้านสามแสน บาท เท่านั้น